ราคาข้าวในตลาดโลกฮะช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดใครตามผมมาตลอดนะครับจะทราบว่าราคาข้าวในตลาด
เคยมาพอเนี่ยเคย
นะ
โลกมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
ราคาเข้านะกะประเดี๋ยวเนี่ย
หลังจากที่อินเดียซึ่งตอนนี้เป็นผู้ส่งออก
อ๋อราคาเข้าโอ้ ย
ปรับเพิ่มขึ้นสูงสุด
เข้าเต็งขนาดเนาะ
ในรอบสิบห้า ปี
อืม
ล่าสุดนี้นะครับ
เต็งดี
อืมเคยก็
เข้างาม
พ่ออย่างกันโซ
โอ้ พอเรื่องเข้านะกะปีเออปีนี้เป็นว่าเข้าจะแปลง
เข้าอ่ะ โอ้แน่นอนกะ
นี่ ปุ๋ยจากหัวคนปลานี่เน็ตกันแล้วสู
โอ้สู่เขาอยู่สองคนก็ดีละ
หยัง
ไอ้ละเจ้าไปจ้วยเคยกำ ไปวานปุ๋ยกำ
ไปปุ๋ยเอาล่าไปช่วยเนาะ
อืมอ่ะเสื้อไอ้ปีเอาฮืดสูเปลี่ยนเหียแล้วจะไปมาใส่จีอี้ไปโต้งเนอะเดี๋ยวเนี่ยจะบาดขาสู่เขานะ
แล้วเตียวไม่ไหน
โอ้เตียวมันมีพ่อละกะเดี๋ยวก็ไปใส่ปุ๊กะ
อ๋อห้อยอยู่นั่นเลย
อืม อันนี้พี่จะไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลก็เด้อแล้วถ้าแล้วเราก็จะไปตัวหา
พี่ตัวไปเนาะ
ไปไปด้วยหา
เออ
ไปมันเหมือนกันแล้ว
อืม
ลาละ
ฮะ
ลาบ่ต้องใส่เสื้อนี้ไป อันเนี้ย
ก็อีพี่เอาเสื้อมาขึ้นใส่เนี่ย
อันเนี้ยเป็นห้องว่าเสื้อยาการใส่แล้วมันจะได้เงี้ยการมันจะอิดมันจะเหนื่อย
อันไหนหมอ
เออเชื่อเขย
คือลาใส่ยี่ไปอ่ะ
เออถ้าลาใส่จะอีไปในน้ำป่าท่อ โลกมันสดใสถ้าลาใส่เสื้อยาการไปน่ะลาจ๋าลาจะอีดลาจะเหนื่อยลาถอดก่อนเนาะถอดก่อน
อืม ทอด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 ก็ทอด
ถอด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 โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้อันนี้มาทอดอันนี้มาทอด
เออลาลาใส่ชุดนี้ไปเลย
จะดีมาเขยปีจะด่าลากะ
โอ้บดาถ้าดานี่เคยเอาหัวเป็นประกันเนาะเออ
แน่ใจนะ
หน้าที่ของล่าคือผู้ติดตามเขย
อืม
ล่า เข้าไปกลางตรง
ใส่เอ็นออกไปชุดได้เนาะมาเปลี่ยนแล้วเนาะ
ชุดนี้เลย เชื่อเขย นี่ ปุ๋ยจากหัวคนป่าเอาไปใส่ปุ๋ยกันเถอะ
โอ้ยเคยฝนตก
โอ้ฝนตกจ้องดูมาละ เออเนี่ย จ้องมาละ เฮ้ย เดี๋ยวเขยจะทำให้ล่า ทุกอย่าง เขยจะบริการล่า ไปตลอดชีวิตล่าบ่ต้องกังวลเชื่อเขย ล่าจ๋าล่ากำจ้องอยู่นี่นะจ๊ะ
เจ้า
เดี๋ยวงานทุกอย่างเขยจะจัดการมันใส่ปุ๋ยนี่นะมันไปใจยากล่ะโอ้ล่ามัน
ล่ามีบนเพ
โอล่าไม่บนเทศมันไปใจยากการใส่ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวเขยจะจัดการให้มันเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนการทุกอย่าง
แน่ใจนะเขย
ขอให้ล่าเป็นกำลังใจให้เขย
โอเค
ส่งยิ้มหวานๆเอออีกะ ล่าอยู่ทางบนให้มัน
เขยสู้ๆนะเขย
ล่าล่า
ค่อยๆค่อยๆเขยค่อยๆสู้ๆเนอะ
จ้ะ สำหรับน้องล่านี่นะ แค่น้องล่าอยู่เฉยๆ ถ้าเชื่ออีปี้อีล่าจะอีทขนาดไหนก็ล่าจ๋า
เขยกำลังใจมีนี่เนอะสู้ๆเขยสู้ๆ
จ้า ล่าจ๋ายิ้มหวานๆให้เคยหน่อยโอ้ ย อุ้ย โอ้ยล่าจ๋า โอ้ยเป็นไงจ้า
มาเป็นยางมาเป็นยางเดี๋ยวเดี๋ยวล่าจะเอาเสื้อเนี่ยเจ็ดหน้าเขย
ฝนจะตกแดดจะออกเขยก็บอกว่ายังสักอย่าง เข้างามแน่รอยยิ้มล่างามขนาดไหนเข้าก็จะต้องงามป่านนั่นเลยล่าจ๋านี่
ล่าเป็นกำลังใจให้เนอะ
จ้าล่าจ๋าสวัสดีความสุขที่สุดเลย
ประเดี๋ยวนี้ยังได้อะยังประเดี๋ยวนี้อีล่าฮะ
ฮะ
แล้วก็แล้วมึงยังไปวันช่วยเคยอ่ะ
ก็เคยบอกให้ล่าอยู่บนนี้ บอกว่าให้อยู่เป็นกำลังใจฮื้อ
ก็รับประเดี๋ยวนี้เสื้อมีไหนที่เปลี่ยนให้มึง ฮะ
ก็ล่าจะเปลี่ยนแล้วเคยบอกฮื้อเปลี่ยนเคยบอกว่าฮื้อล่าแต่งตัวงามๆมาล่าก็เลยใส่ชุดนี้มาเนี่ย
อ๋อ สูเนี่ยอย่างนี้กะฮะเหมาะนอ พี่เคยก็ได้อีล่าก็ได้ไปละมึงเมือไปมึงเมือเลยมึงเมือเลย
ละละ
อีล่าก็อยู่ละหยุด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 
รอเขยก่อนเขยปิ๊กเลย
ไป อยู่หัน ยังไงข้าได้กำลังใจแหละได้ บ้านไปสู ฮะ
ครับผม
อืม
เขาปิ๊กกันบ่
มาปิ๊กเด้อ แยกกันมาแล้วจะปิ๊กได้ได
พูดกันมา พูดกันมาก็ได้รู้
บ่มีวันพูกเอาไปได้คือแล้วข้าวมันต้องเย็นเป็นได้เคยอิดก็
บะอีทครับอดเอาครับ
ฮอนก็เคย
มาฮ้อนครับ
อืมจ้า
ฝนตกครับ
ตั้งใจดีก็เคย
ดี มากๆเลยครับ
ฮอนก็เคย
มาฮ้อนครับฝนตกครับ
อ๋ออยากกินข้าวก็เคย
ใครอยากครับไปกินข้าวกันบ่
ไม่ต้องกินจ้าเคยบ้านปุ๋ยให้มันแล้วก่อน เคยสู้สู้ อืมแต่แต่แต่กูค่อยปาดขอ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืน